สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกคน <coughs> มื้อนี้พักโรงเรียนป้าลุง ลงมานา มื้อพักโรงเรียนแล้วก็ลงมานาป้าลุง มาตัดไม้ ตัดหลักฮั้วป้าลุง ตัดหลักฮั้วที่อ้อมมันนาหั่นล่ะป้าลุง อ้อมหนอง มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อันเพิ่นสิจกหนองให้ป้าลุง ก็เลยสิมาตัดหลักฮั้วสิอ้อมหนองป้าลุง ขอบคุณอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ ที่สิจกหนองให้ลูกๆ หลักฮั้วก็หลักบ่ใหญ่ปานใดป้าลุง พอดีงามส่ำนี่ หลักพอดีงามเลย ตัดเอาไม้อยู่ในนาน้องมิตรเองป้าลุง ตัดเอาอยู่ในนาน้องมิตรเอง หากอันหลักฮั้วส่ำนี่บ่พอป้าลุง ต้นไม้ต้นเดียว สามต้น อยู่นาอีก อยู่นาต้นอ้อมฮั้วบ่อนปล่อยงัวน่ะป้าลุง บ่อนไปปั่นอันข้าวอยู่ ขึ้นไว้ในบ่อนกองเฟืองหั่นแหละป้าลุง ในฮ้านเฟืองฮ้านฟางหั่นแหละ อยู่นาท่งนั้น ใกล้ๆ กันนี่แหละป้าลุง ในป่าน่ะป้าลุง อ้อมนาท่งนั้นอ้อมฮั้วไว้ เพราะมันเป็นป่า แต่กี้เฮาก็เฮ็ดเป็นไฮ่นาหั่นแหละป้าลุง นาโนน เอิ้นว่านาโนนแต่กี้ แล้วมันนั่นฝนตกแล้วน้ำบ่อยู่ ก็เลยอันบ่ได้เฮ็ดใส่ป้าลุงนาตัวนั้น แดดป้าลุงมื้อนี้ ลมนำ โอ้ ต้นนาเฮากับต้นไม้ก็บ่หลายดอกป้าลุง มาตะลมแฮงขนาดเลย ลมวีๆ เลยป้าลุง คันเสียงอันเว้าบ่ดังก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง ลมแฮง หาก็มาแต่ในเมืองป้าลุง ไปเวียกหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาแต่ในเมืองก็ลงมานาเลยป้าลุง ตัดไม้จิก
สบายดีป้าลุง
ฮอนพืนป้าลุง เอาลงเตา พืนลงเตาป้าลุง พอดีพืนเลยส่ำนี้ เอาถ่านป้าลุง ลงเตาเอาถ่าน มาแม่ เฮาสิฮอน มา เฮาสิฮอน นี่ผ่าหลักฮั้วอยู่ทางนั้นกับป้าลุง แม่มีมากับพ่อมีเพิ่นมาผ่าหลักฮั้วให้ป้าลุง
ให้เพิ่นมาผ่าหลักฮั้วให้
เพิ่นว่าอัน บ่เป็นหยังกันเองเพิ่นว่า ผ่าให้ฟรีเพิ่นว่า
แล้วที่นี่ถ้าเกี่ยวข้าวปีหน้า
ว่าแล้วข้าวปีหน้า
นี่บ่แม่นหยังนะพี่น้อง คนที่
<laughs> พ่อน้องคำมีเพิ่นพี <laughs> ได้จักหลักเลย
บ่ได้นับ พี่น้อง บ้านนั้น บ้านนอกคอกนาเฮาหมู่ ทางในเมืองกินปีใหม่อยู่คึบๆ แต่ทางเจ้าบ้านนอกพากันตัดฟืนตีนฟืนกันสนั่น แม่
พากันเฮ็ดเวียกป้าลุง มันบ่มีเงินกินปีใหม่ป้าลุง ปีใหม่นี่ก็ขอให้ป้าลุง คุณตาคุณยาย คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิดสู่ผู้สู่คน FC ทุกๆท่าน อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปีใหม่แล้ว ร่ำรวย เฮงๆ ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองเด้อป้าลุงเด้อ ทำไมหาสิซีน
ฮะ อันนั้น พ่อคำมีใจเทาะเหรอ แต่จักเทาะเฮ็ดหยัง เทาะหน่อไม้ขด <laughs> คือว่าบ่ได้ขดบ่ บัดบักขดขด ปากซองเขาเจ้าปิดหลายได้ เขาเจ้ากินปีใหม่
ปีใหม่คือกันนั่นแหละ
<laughs> น้องเมดซีนพื้นปะเนาะ เดินหน่อยเฮาก็เอาผ้าซีนเอา ตะกี้ว่าสิอันพาสุวรรณไปหาเขียดแหละ แต่ว่ามันสายแล้วก็เลยบ่ได้ไป ทางเบิ่งรอบแลง พื้นเฮาก็คือสิบ่พอก็บ่หลายดอก บาดนี้ ปักต้นจิกในกลางนาแหละ ต้นจิกอันต้นเดียวนี่แหละงามๆ แน่กะป้าลุงเอ้ย ปานนั้นยังขดได้นี่งาม ต้นซุมนั้นแฮงเตะกะปูดกะปีด
งามๆ เด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> น่ะ เบิด เบิดท่งนาแม่ตาก็มีต้นเดียวแหละคือๆ เนี่ย บ่มีไม้ป้าลุงเอ้ย แม่น ขดๆ เขดๆ ไคแน่แต่ง่าหลายแน่ ต้นพอได้ฟืนลงเตา พอบ่ได้ซื้อไผ ซื้อกะถ่านกะแพง มื้อนี้ป้าลุงเอ้ย สอบอันยืดเวียดเฮานี่สอบละ 100 สอบปูนก็สอบละ 25 อันสอบละ 15,000 โอ้ย ตอกกระบากนี่ก็เอาบ่นี่นะ
เอาหั่นแหละ
ว่ามันสิตอกได้บ่
ไปรัดไว้
อันนี้เสื้อตัวมันสิหัก มันบ่ได้หักง่าย
เบี้ยยางแถวห้วยน่ะหลายหลายเดี๋ยวนี้นะ แม่น ปลูกยามนี้บ่ค่อยติดดอกป้าลุง เพราะว่ามันแดด เดือน 6 พู้นแหละ ชวนน้องมิตรไปหาเอาไม้ยางมาปลูก ปลูกไว้อยู่ฮั้วนา แม่น ปลูกเลียนๆ กันขึ้นมา
คันบ่ปล่อยงัวก็ได้ ก็ใหญ่ ปล่อยงัวแล้วก็แล้ว
งัวกินบ่ เออ
งัวปลูกเป็นต่อหัวของหาน่ะ งัวน่ะ ทางควายน่ะบ่กินควายน่ะ งัวลาน่ะ งัวลาน่ะ จกกิน จกกิน ป่งยอดใหม่เด้
เออ มันอ่อนเนาะ กันยอดอ่อนมัน ต้องได้เฮ็ดฮั้วเนาะ ฮอนเอาฟืนกะหาง่าน้อยก็ได้เอาป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเฮามันอึดฟืนเด้ โอ้ มื้อนี้ก็ลมคือเก่า ฮอนไว้ลงเตาเอาถ่านไว้ดัง ยามหน้าแล้งหน้าฝน ดังคู่ยามหั้นแหละป้าลุงเอ้ย หลักอยู่เดิ่นนะ ก็เฮาก็ใส่แต่ข้างนี้บ่แม่นบ่
หลักฮั้วใกล้สิแล้วแหละป้าลุง ยังประมาณสองท่อนนี่แหละป้าลุง ก็แล้วแหละ น้องมิตรอันซีนพื้นยังบ่แล้วซ้ำป้าลุง แต่ว่าพักผ่อนก่อนจักหน่อย แม่เพิ่นไปซีนเปลี่ยน เอ้า พ่อหามหลักฮั้ว เดี๋ยวน้องมิตรหามหลักฮั้วก่อนป้าลุง มาฮอดนี้น้องมิตรก็จะขอลาละป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่ติดตามนะครับ ชมมาตลอด ติดตามมันเป็นกำลังใจให้น้องมิตรมาตลอด ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง เข้ามาฮับชมคลิปน้องมิตรกัน ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน พ้อกันคลิปหน้า สบายดี